สวัสดีค่ะคุณป้า วันนี้อภิญญาก็มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านที่มีปัญหาสายตา คุณป้าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อป้าแต๋วค่ะ อายุ 59 ค่ะ อยู่ตลาดลาดกระบังนะคะพอดีมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ตาเนี่ยเป็นผ้ามัว หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยเราจะเป็นต้อกระจกนะ
มีอาการยังไง
เป็นพวกต้อลมต้อกระจกอะค่ะ มันแบบมองอะไรก็เบลอๆอะค่ะ
อื
เราก็เลย
ม
ไม่รู้จะทำยังไง หมอให้ผ่าเราก็กลัวเนาะ เพราะเป็นคนไม่ชอบ
ค่ะแล้วคุณป้า มาทานดีคอนแทคน่ะทานไปนานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ทานไปประมาณสัก 4-5 กล่องอะค่ะ
4-5 กล่องวิธีการทานยังไง
เช้า2เย็น2ค่ะก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
แล้วพอดีทานเข้าไปเรื่อยๆ มันก็ได้สัก 4-5 กล่องเนี่ย ตาเราก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น อาการพร่ามัวมันก็จางไปแล้วที่ไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่า สายตาที่ว่าจะต้องผ่าก็กลายเป็นไม่ต้องผ่านะคะ ก็ดีใจประทับใจดีคอนแทคมากเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาทานดีคอนแทคเนี่ยอาการที่มันทรมานมากที่สุดเป็นยังไงนะ
แพ้แสงค่ะ ตามันเบลอๆค่ะ มองอะไรก็ไม่เห็นแล้วพอเจอแสงก็แสบลูกตาค่ะ
เจอ
น้ำตาจะไหลนะคะ
ค่ะ น้ำตาไหลเจอแสงก็แสบลูกตาพอทานไป 4-5 กล่องแล้วอาการแบบนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ อาการนี้ก็มันก็ค่อยๆหาย ค่อยๆหายไปอะค่ะ จนตอนนี้ก็สู้แสงได้ค่ะ มองได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่แสบตาแล้วน้ำตาก็ไม่ไหลแล้วค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากมีโอกาสมาคุยกับป้าแต๋วอยากให้ฝากบอกท่านที่มีโอกาสมาเจอดีคอนแทคนะคะที่มีปัญหาสายตาไม่ว่ามากน้อยให้ป้าฝากบอกหน่อยค่ะ
ก็อย่าปล่อยให้มันทรมานอยู่เลยนะคะ ดีคอนแทคนี่ดีจริงๆนะคะ รับประทานแล้ว รับรองได้เลยค่ะ จะเหมือนกับดิฉันนะคะ ไม่ต้องทรมาน ไม่ต้องไปให้หมอเขาผ่า
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆต้องขอขอบคุณป้าแต๋วมากนะคะ
ค่ะ
ชื่อนภาพรกล่อมเกลี้ยง อาการที่เป็นแรก ๆ ก็ปวดตาค่ะ ปวดตาปวดไปถึงหัวสมองเลยค่ะ แสบตา ก็ไปหาหมอ หมอให้ยามาทาน ทานก็ไม่ค่อยยังชั่ว แต่ว่าได้โฆษณาวิทยุนะคะว่าดีคอนแทคนะ ก็สั่งมากิน พอกินแล้วก็รู้สึกจะดีขึ้นมา แรก ๆ ก็พอกินเข้าไปก็ รู้สึกว่า ตามันจะมีขี้ตาออกมา แล้วก็ไอ้แดงๆอ่ะมันก็มาขับเป็นขี้ตาออกมาประมาณ 4-5 วันแรกนะ ต่อไปก็ตาก็จะใสขึ้นมาค่อยชั่วมาประมาณ 15 วันก็จะใสแจ๋วขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าใคร ที่ว่าสายตาพร่ามัวนะคะ ขอเชิญให้มาทานดีคอนแทคนะคะ ว่าจะทำให้ดีขึ้นเยอะเลยสายตาจะแจ่มแจ๋วเลยค่ะ ดิฉันเห็นกับตัวเองเลยค่ะ
กับสวรรค์อายุ 84 ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจกก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินต้องคอยระวังตัวอะไรนั่นนะฟังวิทยุ6 โมงเย็นนะฮะก็บอกว่าให้ลองกินดีคอนแทคดู เขาก็บอกหมายเรียกโทรศัพท์ให้จดไว้ก็โทรไปถามครับลองชุดกว่าๆ ก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีกลับมาดีดีกว่าข้างขวาไปแล้วก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบายคุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อย ไม่ต้องคอยระวังให้อะไรก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดีคอนแทคเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-CONTACT สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-CONTACT ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-CONTACT ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-CONTACT